เออ
อ้าว สอน เป็นอะไรคือ
สนไม่ยอมนะสนไม่ยอมจริงๆด้วยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ถ้าเกิด
เออ คือว่า คือว่าเอาเหี้ย
ว่า อะไรใครว่าอะไรเนี่ย
หนู ตอแหลตัวมันจงลูกไม่ต้องตอแหลหวัดเขาฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย พ่อ ทำไมพ่อพูดกับหนูแบบนี้อ่ะ
สนใจเย็นลูกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนไปกินลังต่อลังแตนที่ไหนมาใครทำอะไรลูกสาวพ่อบอกพ่อสิหนู ไม่ ไม่ ไม่รู้เรื่องเลย พูดช้าๆชัดๆสิลูกพ่อจะได้เข้าใจ
พ่อ ตอนนี้ฉันมีผัวแล้วใช่ไหม
ใช่คุณคดีธรรมนะพ่อเป็นคนยกให้เอง
ผัว ใช่แต่ว่าคุณหญิง คุณหญิงจันนะคุณพ่อ พ่อก็รู้ใช่ไหมว่าคุณหญิงจันกับหนูอะไม่ถูกกัน
แม่ผัวกับลูกสะใภ้มันต้องเป็นอย่างนี้แหละลูกและทำไมล่ะทำไมกลับมาที่บ้านหน้าตาเป็นแบบนี้เรา
ก็ตอนเนี้ย แป๊บหนึ่งนะพ่อนะ
เออเป็นอะไรลูกเป็นอะไรใจเย็นค่อยๆเล่ามาเดี๋ยวเล่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้เอง
ก็ตอนนี้คุณหญิงมาเรียมเนี่ยไปเอาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาชื่อว่าอีจำเนียนคุณหญิงจันมันไม่พอใจฉันคุณหญิงจันก็เลยยกให้อีจำเนียนอ่ะเป็นเมียอีกคนหนึ่งจ้ะ
อีคุณหญิงจัน นี่มึงกล้ายามนอกกูกำลังสอนมากเกินไปถ้าอย่างนั้นลูกน้องกูฟังคำสั่งคืนนี้ยามสองบุกเข้าบ้านคุณหญิงจันกูจะให้พวกมึงฉุดอีจำเนียนมาข่มขืนแล้วฆ่ามันทิ้งซะ
จัดการเลยพ่อฉันไม่ยอมจริงๆนะ
ตอนเกิดอะไรขึ้นฮะมันเกิดอะไรขึ้น
พี่
พอแกทำโทษมาอีชิบหาย
กูกูก็เก่งหลังไม่เต็มที่
กูก็จะถีบมึงเต็มที่เหมือนกัน
พี่เป็นอะไร
เอาไป ไปทีมมาใหม่ไปรัวทีมใหม่
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่รัวไม่เลยแล้วเดี๋ยวกูรับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อน เออไอ้รับหายกูก็เก่งหลังไป
เรารู้ว่ากูต้องขึ้นไปนะขับเรียกน้ำมันเชียว
ขอบคุณมากค่ะ
กูมันรู้ตัว
มันเกิดอะไรขึ้น
โน่นมึงไปเอาให้เสร็จก่อน
เออชีวิตกูพี่เนยตัดเลยนะชิบหายเดี๋ยวถ้าไม่ตัดกูอายตายหายเลยนะ
พี่เนอตัดเป็นช็อตเด็ดของมันไว้เออ
อายยันลูกยันหลานเลยนะกูอะ
ไอ้
ก็ว่าเสียงอะไรดังตุ๊บ
นี่ ไม่อยากพูดหยาบแป๊บ
ทำไมอะ
ไอ้สัตว์รู้ทั้งรู้ใส่ถุงเท้าด่าตัวเหี้ยอะไรล่ะ
คำบนติดไม่ได้แล้วล่ะ ขนกูก็ยิ่งน้อยอยู่ กูไม่เอาไม่เจ็บแล้วก็แต่อาย
นั่งนิ่งเลย กูก็เล่นอุตส่าห์ขึมๆมาตลอดไอ้เหี้ยบรรลุช็อตนี้เอง
กูเห็นว่าเรื่องนี้ไม่มีโจ๊กฮาเลยกูก็ฮาฉากนี้สิ
เออเดี๋ยวโจ๊กมันออกมา
ใครอ่ะ
เหลือไอ้อ้นกับไอ้ก๊อฟไง
ไอ้ก๊อฟจะไม่ตายอีกเหรอ
ยัง เอ้ยแค่ไปเสริมจมูกมา
ขอบคุณพี่ชายครับ
อ่ะ รับรางวัลให้เรียบร้อยแก้อายหน่อยแม่
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอย่าน้อยใจเดี๋ยวข้างเล็กออกข้างนอกก็ได้ เนี่ยน้อยใจแบบให้เขาหลังก็ให้เยอะๆสิจะได้อยู่ข้างหน้า
เออ มึงพูดไม่น่าได้รางวัลเลยต้นนะไม่เจอกระดานเหมือนเดิม
ขอบคุณป้าแดงครับ ขอบคุณนะที่สารรออยู่ขอบคุณลูกกบด้วยนะครับที่ไปพาคนลูกกลับ
โน่นโน่นเฮ้ยมันอยู่โน่นอยู่ข้างเสาโน่น
ได้เดี๋ยวถ้าพรุ่งถ้าพากลับพรุ่งนี้กูไม่ไปเที่ยวด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวยืนตรงนี้เลยนะถีบกูตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูก็ลื่นอีก
ไม่ลื่นหรอกยืนตรงนี้เลย
เอาดาบมาเอาดาบมา มามามึงมานี่เลย
อ่ะ เอาหลานนี่กัน
ตายแล้ว
ไอ้น้อง
พ่อ พ่อช่วยฉันด้วย
ร้องบอกให้หยุดให้หยุด นี่ระหว่างอาวุธ กับชีวิต
ไอ้น้อง
หยุดนี่นะ
พ่อ พ่อช่วยฉันด้วย
เออเดี๋ยวพ่อช่วยเอง
มึงเห็นบ้างไหม เฮ้ยนี่ปลายมีด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง จี้สูงสูงจี้สูงสูง
ที่ทุกสงอะไรอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ยมีดกูเป็นสนิมอ่ะกูต้องรับมีด
โอ้ ย
เดี๋ยว
ที่มึงเห็นน่ะไม่ใช่หินลับมีด
โอ้โห
ทำไม
ไม่ใช่หินลับมีดกันแล้วกัน
มันไม่ใช่หินแล้วมีดมันอะไรวะ
พี่อย่า
ใจกูพูดไหมล่ะ
อะไร
อย่าเลยพี่เดี๋ยวติ๋มเป็นคะแนน ขอเถอะพี่
เดี๋ยวกูฉีดยาบาดทะยักให้
ไปลูกกู
พ่อช่วยฉันด้วย
มึงเห็นบ้างไหม นี่ปลายมีด ไอ้สอนหมดสิทธิ์คิดนะสู้ จะฆ่าอีเนียนเฮ้ยเวียนไปทางโน้น ไม่งั้นอีสนถูกเสีย
เฮ้ยเสียบอย่างนี้เนี่ย
พ่อ พ่อช่วยฉันด้วยเสียว
โอ้โห
พ่อเสียว
ใจเย็นลูกพ่อช่วย
อยู่เฉยๆมึงอยากกระเสามา
ตายแล้วพ่อ ตายแล้ว
มึงเจอพระเอกตัวไหนไม่เจอเจอไอ้นี่จักไรกับกูอีก
เอ๊ะเตือนไปก่อนนะ
ทำไม
กูไม่ใช่แนนวาสนานะเฮ้ย
<laughs> นี่แหละน้องแป้งนี่แหละสบู่สบู่
สบาย
จะฆ่าอีเนียนเฮ้ยเดินไปทางโน้น ไม่งั้นอีสนถูกเสียบ
เออ
อย่าว่ากูกินเปล่าเฮ้ยมาเอาเปียกคืนนี้กูจะเหยียบนะมึงให้อยู่ ดุกดิกเดี๋ยวโดนไอ้ต้นเป็นโจรต้องดุเดี๋ยวกูแทงไอ้สาลูอาซีลูซีลู
ตายแล้วพ่อ
ไป
พ่อช่วยฉันด้วยโอ๊ยโอ๊ย
มึงพูดมากเหลือล้น ว่ากูเป็นคนจันไร ไอ้ต้นเอ้ยไอ้ทิพหายก็เหมือนกู
หล่อยังกูหล่อยัง
เออ
กูหล่อยัง
อยากจะใส่ พ่อ
ทำมารุบรูไปผู้ถูกลากปะเดียวที่ว่าอดสู้
โอ้โหมึงก็ขยันเดินจริงๆ
อีหนูก็อย่าตามไปเลยลูก
พ่อช่วยด้วย
ปะเดียวมึงซา อดสู้
มึงจะทำไม มึงจะทำไมมึงจะทำอะไร
โอ้ ไอ้ต้น
ทำไม
เอาไปสองร้อย
ทำไม
ไปเปิดโรงแรมเลยไหม
จิ๊บหายแป๊บเดียวเอง
ตายแล้วโอ้พ่อพ่อ พ่อใจเย็นๆนะ
ทำไม
เออ
ปล่อยให้มันแทงไปก่อนกำลังเพลิน
โอ้โหมึงไม่ลงเหี้ย
ไม่ขัดขืนเลย นี่ทำเป็นมาซ่ากล้ายามศักดิ์ศรีเฮ้ยกูก็มีดีให้ดู ไอ้ดัก
อย่าตามมานะ
มึงปล่อยลูกกูอย่าทำลูกกู
มึงน่ะอยู่เฉยๆมึงรู้ใช่ไหมมึงเรียนสถานใด วันนี้ ถ้าหากว่ามึงคิดจะทำอะไรน้องกูอย่าหวังเลยว่าลูกของมึงจะมีชีวิตอยู่ได้
โอ้ยจันไหน
ตามกูมานะ
โถ่ย แล้วแล้วมึงก็กลับมาจนได้ถ้าอย่างนั้นกระจายลูกน้องออกไป ตามล่าหาไอ้ดักเจอที่ไหนยิงกระบาลมาที่นั่น